ทุกคนคิดเหมือนกันไหมครับว่า music video ของ My Chemical Romance ทั้งสวยแล้วก็อลังการมากๆเลย แต่รู้ไหมฮะว่าเบื้องหลังความอลังการเหล่านั้นน่ะมันแลกมาด้วยความทุ่มเท จนถึงขั้นที่สมาชิกในวงต้องเจ็บตัวกันเลยนะ เรื่องราวสุดวายป่วงนี้นะฮะมันเกิดขึ้นระหว่างการถ่ายทำ music video Famous Last Words คุณ Gerard Way นักร้องนำของเราเนี่ยประสบอุบัติเหตุเอ็นข้อเท้าฉีกขาด เนื่องจากคุณแฟรงค์มือกีตาร์เนี่ยกระโดดเข้าใส่คุณเจอราร์ดทำให้เขานั้นล้มผิดท่าจนเอ็นข้อเท้าฉีกจนถึงต้องใช้ไม้เท้าเลยนะแต่มันไม่ใช่แค่ตัวนักร้องของเรานะคุณ Bob Bryar มือกลองเนี่ยก็โดนหนักมากๆเลยด้วยความที่ว่าเครื่องดนตรีตำแหน่งอื่นๆเนี่ยมันสามารถ move ไป move มาได้ใช่ไหมแต่มือกลองเนี่ยสิไม่สามารถเดินหนีไปไหนได้เลย มันเลยทำให้เขาเนี่ยต้องอดทนตีอยู่แบบนั้นจนทำให้เขาโดนไฟคลอกเป็นแผลระดับ 2 และ 3 ที่ขาด้านหลังแถมแผลเนี่ยยังติดเชื้อจนเนื้อตายเลยนะครับนี่ยังไม่รวมคุณ Ray Toro มือกีตาร์ที่นิ้วหักแล้วก็ยังไม่รวมแผลฟกช้ำดำเขียวที่สมาชิกทุกคนได้รับกันไปแบบเต็มๆแม้จะได้รับบาดเจ็บสาหัสกันขนาดนี้พวกเขาและทีมงานก็ยังคงกัดฟันถ่ายทำ music video ต่อจนเสร็จเพื่อให้แฟนๆเพลงเนี่ยได้รับชมผลงานที่ดีที่สุดนี่แหละคือความทุ่มเทของ My Chemical Romance ที่ทำให้เพลงของเขาและ MV ของเขากลายเป็นตำนาน